เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก่อยกระเกม Garena Free Fire นะครับและวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire X One Punch Man นั่นเองนะครับที่ทุกคนสงสัยมาเยอะแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะว่าเออชุดไซตามะเนี่ยแพงหรือเปล่าพี่แล้วก็มาในแบบไหนแล้วก็ชุดเจนอสเนี่ยจะมายังไงนะนั่นแหละคุณผู้ชมก็คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรอชุดนี้แน่นอนเลยนะครับโอ้โหผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับที่แบบรอชุดไซตามะมากๆเลยเพราะว่าเป็นชุดแบบเท่มากๆเลยนะครับนี่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับนี่ยืนแอคอยู่นั่นเองนะครับ คือเป็นชุดที่เท่มากแบบอยากใส่อยากเล่นอยากโชว์แล้วอ่ะคุณผู้ชมนั่นแหละก็คือมีข่าวสารกันเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนนะครับก็บอกได้เลยว่ามาในกิจกรรมที่คุ้มสุดๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มมากสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับอ่านี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูเลยสำหรับกิจกรรม Free Fire X One Punch Man แล้วก็จะเป็นชุดไซตามะแล้วก็ชุดเจนอสเนี่ยจะมาในกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับเออหลายๆคนเนี่ยรอคอยมากๆเลยว่าเออร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับนี่เลยนะครับมาพร้อมกับชุดไซตามะชุดฮีโร่ของเราเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าถามว่ารู้ได้ไงนะครับนี่เลยนะครับขึ้นโปสเตอร์ให้ดูเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นโปสเตอร์ตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นรูปภาพของโปสเตอร์ของต่างประเทศเขานะครับเห็นไหมคุณผู้ชมก็คือจะมีฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นชุดไซตามะและก็ฝั่งขวาเนี่ยก็คือจะเป็นชุดเจนอสนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าสองชุดนี้เนี่ยจะมาคู่กันนั่นเองนะครับนี่มาคู่กันเลยในร้านค้าเดียวเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้กันอยู่ว่าใครที่ดวงดีก็คือจะได้ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นแหละมันไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราได้ซื้อแบบของด้วยแล้วก็มันจะลดราคาชุดด้วยนะครับก็ถ้าแบบได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะคงไม่ถึง สองถึงสามร้อย เพชรแล้วคุณผู้ชมชุดไซตามะก็น่าจะประมาณนั้นนะครับอาจจะไม่เกินห้าร้อยมั้งคุณผู้ชมผมว่าประมาณนั้นแหละก็คือเราก็ซื้อของไปด้วยเราก็ได้อ่าซื้อลดราคาไซตามะไปเลยนะครับชุดไซตามะไปเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าทุกคนรอคอยมากๆเลยสำหรับชุดตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไปดูนะครับว่าชุดไซตามะเนี่ยเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าอ่าแยกส่วนได้หรือเปล่าแล้วก็อ่าชุดเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะครับนี่ก็คือสำหรับชุดแรกนะครับเป็นชุดไซตามะเนี่ยก็คือจะไม่สามารถแยกได้นะครับก็คือจะเป็นชุดแบบเดี่ยวๆเลยนะครับก็เหมือนกับชุดก็จินั่นเองนะครับที่ไม่สามารถแบบเอามาแยกใส่ได้ว่าเออเอาผ้าคลุมนะเอาแบบหัวนะอ่าเอารองเท้านะเอาส่วนเสื้อนะไม่ได้แล้วคุณผู้ชมก็คือจะเป็นแบบเซตไปเลยนะครับเป็นชุดเซตเลยนะครับแต่รู้สึกว่าหัวเนี่ยก็น่าจะแบบแยกมาอีกทีนะครับเพราะว่าทรงผมหัวล้านเนี่ยน่าจะแบบ แถมให้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะประประมาณนั้นนะผมคิดว่าน่าจะใช่นะคุณผู้ชมก็คือเราจะได้ทั้งชุดแล้วก็ได้ทั้งทรงผมด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะแบบนั้นแหละเพราะว่าอ่ามันเป็นทรงผมเดียวกับชุดนอนใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะว่าชุดนอนผมก็มีอยู่ก็อ่าเป็นหัวเดียวกันเลยนะครับมีแบบหัววิ่งวิ่งบนหัวด้วยนะครับเออนั่นแหละคุณผู้ชมก็จะเป็นชุดไซตามะนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของฝั่งชุดลูกศิษย์อย่างเจนอสกันบ้างนะครับชุดของเจนอสก็คือจะมีด้วยกันสี่ส่วนนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นกางเกงนะครับอ่าก็กางเกงแล้วก็คือกางเกงเนี่ยก็เท่มากเป็นแบบสีดำนั่นเองนะครับสวยมากคุณผู้ชมแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับทรงผมก็คือจะเป็นสีทองนะครับเท่จัดเลยนี่ก็คือโห เป็นแบบเท่มากเลยคุณผู้ชมก็คือจะเป็นชุดเจนอสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็สามารถใส่แยกได้นั่นเองนะครับสำหรับชุดฮีโร่เจนอสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือใส่แยกได้นะครับใครชอบทรงผมก็ใส่ทรงผมไปใครชอบกางเกงก็ใส่เฉพาะกางเกงไปก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่าก็ต้องรอกันเลยนะครับอีกวันสองวันนี้มาแน่นอนเลยนะครับสำหรับร้านค้าแห่งความมืดนะครับก็ถ้าสมมุติมันมาแล้วก็อย่าลืมมาอวดได้ในใต้คอมเมนต์นะครับว่าเออผมได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีสูตรอะไรในการหมุนนะครับเพื่อนๆเนี่ยเจอสูตรยังไงบ้างในอ่าร้านค้าแห่งความมืดที่ผ่านมาเนี่ยใช้สูตรอะไรในการหมุนให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือใครได้เยอะที่สุดเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าอ่าย้อนกันดีกว่านะครับใครที่แบบได้เล่นอ่าร้านค้าแห่งความมืดเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็คงเล่นร้านค้าแห่งความมืดมาหลายกิจกรรมนั่นแหละมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเคยได้เยอะสุดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คงไม่เยอะกว่าเก้าสิบแหละ <laughs> ใครได้เยอะกว่าเก้าสิบนี่คือโม้แล้วแหละเอออย่าลืมมาคอมเมนต์กันที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมรออ่านอยู่นะครับอย่าลืมมาเม้นสูตรแชร์กันด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมชุดไซตามะและก็ชุดเจนอสนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมในตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับเออนี่เลยนะครับก็คือจะเป็นทรงผมใหม่นะครับทรงผมแบบพระเอกอนิเมะเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถไปสุ่มได้นะครับในหน้าร้านค้าเลยรู้สึกว่ามาใหม่เลยนะครับนี่ศึกสองขั้วดวลไม้ตายเองนะครับพร้อมหงายทลายไอเทมมากมายได้แล้วในเกมนั่นเองนะครับจะมีของรางวัลตั้งแต่เป็นอ่าตัวอ่า ice wall เป็น skin คาตานะแล้วก็จะเป็น skin ปีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมปีกดำนั่นเองนะครับนี่ก็คือรู้สึกว่ามันไม่มีรูปโปสเตอร์เกี่ยวกับชุดพี่ตูนสีดำแต่ที่จริงมันก็มีนะคุณผู้ชมผมรู้สึกว่ามีหลายคนบอกว่าเออมันมีชุดพี่ตูนสีดำมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะ refresh ให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมก็เจอชุดพี่ตูนสีขาวนะคุณผู้ชมนี่ก็ผมมีอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมแต่ผมอยากรู้ว่าชุดพี่ตูนสีดำเนี่ยมันออกยากหรือเปล่านะครับเผื่อบางคนอยากได้ชุดพี่ตูนสีดำเนาะ นี่อ่าก็คือจะเป็นทรงผมใหม่ผมก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับใครได้ในราคาเท่าไหร่ก็มาบอกด้วยนี่คุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นชุดอธิวรานั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดวิตูนก็มาเหมือนกันนะครับในกิจกรรมนี้เผื่อใครแบบต้องการอยู่นะครับก็สามารถหมุน refresh ได้นะครับหมุนครั้งแรกก็รู้สึกว่าจะฟรีนะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยแล้วก็เปิดครั้งแรกก็คือยี่สิบเก้าแล้วก็เท่าไหร่นะยี่สิบเก้าแล้วก็มันไม่บอกนะคุณผู้ชมยี่สิบเก้า สี่สิบเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าป่ะหรือว่าสี่ร้อยเก้า เก้าเก้า ผมก็ไม่มั่นใจนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ไปสุ่มกันดูนะครับนี่อ่าก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมไปสุ่มเล่นกันด้วยนะครับนี่แล้วก็มีกิจกรรมวันพันแมนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็กิจกรรมสายฟรีอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับนี่มีกิจกรรมสายฟรีด้วยนะอย่าลืมนะคุณผู้ชมเพราะบางคนอาจจะลืมนะ เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับประกาศแล้วก็ The New Beginning นะครับกดเข้าไปเลยนะครับนี่นี่นี่บางคนอาจจะไม่เห็นเพราะมันซ่อนอยู่นั่นเองนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับล็อกอินปุ๊บก็อย่าลืมมาขอความช่วยเหลือเพื่อรับเป็นกล่องสมบัติเพื่อเอาไปแลกเป็นชุดอ่าไซตามะได้นั่นเองนะครับเป็นชุดอะไรเอ่ยเป็นเสื้อนั่นเองนะครับเรียกว่าชุดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะไปซ้ำกับนั้นนะครับคุณผู้ชมนี่คือจะเป็นเสื้อไซตามะนั่นเองนะครับอ่าเป็นเสื้อยืดไซตามะเนาะตอนนี้ผมมีอยู่สี่สิบห้าโทเค็นแล้วผมขาดแค่อีกห้าโทเค็นผมก็จะแลกเสื้อได้แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแลกได้นานแล้วแหละบางคนน่าจะรู้แล้วแหละผมก็แบบไม่ค่อยได้ทำภารกิจนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีอะไรอีกอะที่แบบผมยังไม่ได้พูดถึงนะคุณผู้ชมมีอะไรอีกเอ่ย มีกิจกรรมสายฟรีก็คือตรงนี้เลยนะครับ Warm Up ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่กิจกรรม Warm Up นะสามารถมารับโทเค็นแล้วก็มาหมุนได้นะครับเพื่อจะรับเป็นกระเป๋าเจนอสสุดเท่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้ไปแล้วเหมือนกันนะครับนี่ <laughs> หลายๆคนก็คงได้แล้วนะครับอ่าใครเผื่อใครลืมนะครับมาทวนกิจกรรมกันหน่อยนะครับกระเป๋ารู้สึกว่าผมจะได้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูสักหน่อยนะครับเผื่อใครยังไม่ได้นะครับนี่จะเป็นเลเวลสามนะครับกระเป๋าเจนอสนั่นเองนะครับเลเวลสองนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็เลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับนี่อ่า โอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็รอกันเลยนะครับอีกแค่สองวันเท่านั้นเองนะครับน่าจะมาในวันที่ยี่สิบสองนะครับก็ confirm เลยนะครับอันนี้ก็คือมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาในรูปแบบของร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะก็อย่าลืมกันด้วยนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยว่าร้านค้าที่ผ่านๆมาเนี่ยร้านค้าแห่งความมืดเนี่ยได้สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับแล้วก็มีสูตรในการหมุนยังไงนะครับอาจจะแบบหมุนยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ